สวัสดีค่ะ Origami Oh My God วันนี้จะมาสอนพับเสื้อยักษ์โกซังและกางเกงฮากามะค่ะ โดยเริ่มจากเสื้อก่อนนะคะ พับครึ่งค่ะ เสร็จแล้วกรีดตามรอยให้แน่น กางออกแล้วทำกับอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน กางออกนะคะ แล้วก็พับ เข้าหาตรงกลางแบบนี้ ทั้ง4มุมนะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน พับเข้าหาตรงกลางเหมือนกันค่ะ ทั้ง4มุม จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง พับเข้าหาตรงกลางอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาที่ด้านหลังที่เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นด้านหัว กางด้านนี้ออกนะคะ เป็นแขนเสื้อ ทั้งสองข้างเป็นแขนเสื้อค่ะ แล้วก็ ด้านล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสื้อยักษ์โกซัง เสร็จแล้วมาต่อกันที่กางเกงฮากามะนะคะ ลักษณะการพับจะคล้ายๆกับเสื้อยักษ์โกซัง พับครึ่ง เสร็จแล้วกรีดตามรอย กางออกแล้วทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วพับทั้ง4มุมเข้าหาตรงกลาง จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน พับเข้าหาตรงกลางอีกเหมือนกัน จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง พับเข้าหาตรงกลาง จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ กางตรงนี้ออก ด้านตรงข้ามนะคะ กางออกเหมือนกัน จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพับครึ่งแบบนี้ โดยการที่ดึงตรงนี้ออกไปด้วย ดึงออกนะคะทั้งสองข้าง เสร็จแล้วค่ะกางเกงฮากามะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ